สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของ การปรองดองนะครับที่มีการพูดกันมานานพอสมควร นะครับหลังจากที่ ผมได้พูดถึง การสลายสีเสื้อการปรองดองที่เกิดขึ้นแล้วก็เริ่มเป็นข่าวขึ้นมามากมาย มีคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเยอะแยะ นะครับ <coughs> พอมีคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเยอะแยะสิ่งที่ตามมาก็คือเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ทางสังคม ล่าสุดที่น่าสนใจก็คือ อาจารย์พิภพธงชัย นะครับได้พูดถึงว่าได้พูด ประมาณว่าน้อยใจว่า รัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์เนี่ยไปพูดว่าเรื่องสีเสื้อเป็นเรื่องของการทะเลาะกันนะสีเหลืองกับสีแดงทะเลาะกันนะ แล้วก็ไปทะเลาะเบาะแว้งกันก็เลยต้องมาจัดการ ทาง อาจารย์พิภพธงชัยก็เลยเขียนข้อความสั้นๆว่าเขาไม่ได้ทะเลาะกันหรอกนะครับเป็นเรื่องประโยชน์ของชาติ รัฐธรรมนูญไม่ใช่เรื่องทะเลาะกันเป็นเรื่องประโยชน์ของชาติทั้งนั้นเขาว่าเขาไม่ได้มีกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเนี่ยที่ออกมาหรือเสื้อเหลืองเนี่ยก็ไม่ได้มีเจตจำนงเพื่อความทะเลาะแต่ยึดประโยชน์ของชาติเป็นหลัก นะครับไม่ได้มีความขัดแย้งกับใครเป็นการส่วนตัวด้วยนะนั่นคือคำชี้แจง แล้วก็ อาจารย์พิภพก็บอกว่าเขาเห็นด้วยกับการที่มาตรการของรัฐบาลที่จะดำเนินการในเรื่องของการปรองดอง นะครับแล้วก็จะยึดหลัก 66/23 ซึ่งเชื่อว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาระยะยาวได้ นะครับที่ผ่านมาดร.สุริยะไสยกตศิลานะครับก็บอกว่าเห็นด้วย นะครับในการที่จะปรองดองโดยใช้ 66/23 รองศาสตราจารย์ดร.สังสิทธิ์พิริยะรังสรรค์นะครับก็บอกว่านอกจาก 66/23 แล้ว ก็ต้อง 66/25 ด้วย นะครับเอามาเพิ่มเติมในการแก้ไขปัญหาและก็มีการศึกษาบทเรียนในสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับสิ่งเหล่านี้ก็คงเป็นตัวอย่างนะครับในส่วนของเสื้อแดงพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยก็เห็นด้วย นะในกลุ่มของนปช.กลุ่มคนเสื้อแดงก็เห็นด้วยนะในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ก็เห็นด้วยแล้วก็แต่ก็ไม่อยากให้มีการ นิรโทษกรรมนะครับในขณะที่กปปส.ถาวรพี่ถาวรเสเนียมก็เห็นด้วย <coughs> นะครับกำนันสุเทพตอนแรกก็ไม่เห็นด้วยนะแต่ตอนหลังก็เอาเห็นด้วยละเห็นความจริงใจของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็เห็นด้วย สรุปทุกคนเห็นด้วย นะครับในเรื่องของการปรองดองเอาละ ผมกราบเรียนท่านผู้ชมทราบยังมีอีกฮะมีอาจารย์วันชัยสอนศิริอาจารย์วันชัยสอนศิริบอกว่าการปรองดองจะเกิดขึ้นภายใน1ปีถึง5ปีเนี่ยเกิดขึ้นได้แน่นอนนะครับแล้วก็เชื่อว่าไอ้แมวคงไม่มีอำนาจกลับมาได้แล้วอะไรประมาณนี้นะคือข้อคิดเห็นตามปรากฏการณ์ตามข่าว ผมกราบเรียนท่านผู้ชมนะฮะ มีคนพูดอยู่เสมอกับผมว่าการปรองดองมันไม่สำเร็จหรอกเป็นไปไม่ได้นะครับ สำหรับผมเนี่ย มันทำได้มันอยู่ที่จังหวะเวลา กลยุทธ์การเมืองมันมีเวลาของมัน นะฮะใครไปเชื่อ ผมเห็น manager เขียนว่าเฮ้ยมันผิดสังเกตจู่ๆทุกคนก็มาร่วมกันปลองดองแสดงว่ามีการ ดีนเขาเช็คว่าดีนกันหรือว่ามีการจับมือกันหรือมีการตกลงโทรศัพท์คุยนั่งหลังหรือเปล่า ไม่ใช่ฮะ ที่ผมเรียนคำเทียบมันมีการเมืองมันมีเวลาของมันไม่ต้องมาดงมาดีนมันมีเวลาของมัน มีเวลามาถ้ามันถึงปล็อกเนี่ยมันฮะทุกคนพร้อมมารักกันเลยเห็นไหมฮะ มันมีหลักกลยุทธ์ที่ชัดเจน พอหลักกลยุทธ์ที่ชัดเจนมันก็จะทำให้เห็นว่าวิธีการจะทำยังไงนะครับทีนี้รัฐบาลก็เริ่มทำปยป.ขึ้นมาคณะกรรมการปยป.ขึ้นมานะครับเพื่อทำการปฏิรูป เพื่อทำการที่จะหาข้อมูลเดิมๆที่มีปัญหาอยู่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันยังไม่สำเร็จไง คณะกรรมการนี้ก็มีตั้งคณะกรรมการหลายคณะกรรมการแล้วเอาคณิตนครมาในแพทย์ประเวศวสีมาซึ่งเขาจะเอามาพูดมาคุยมาถามปัญหาเดิมๆซึ่งที่ผ่านมาเรื่องเหล่านี้เนี่ยผมศึกษาหมดแล้ว ได้คุยได้อ่านได้ติดตามมาโดยตลอดและจำมันได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะซึ่งเขาจะเอาของต่างประเทศเข้ามาเป็นคนกลางในการแก้ไขปัญหาซึ่งผมเรียนว่ามันแก้ปัญหาไม่ได้ นะครับ แต่สิ่งเหล่านี้ มันถือว่าเป็นฤกษ์ดีที่ทุกฝ่ายหันมาเห็นด้วย เห็นด้วยอย่างน่าแปลกใจเพราะทุกฝ่ายทะเลาะกัน แต่เห็นด้วยในสิ่งที่เกิดขึ้น เห็นด้วยในสิ่งที่จะต้องมีการปรองดองกันนะแต่ผมเรียนย้ำว่าวิธีการปรองดองเนี่ยมันมีกลยุทธ์ของมันมันมีเวลาของมัน นะครับ คำสั่งที่ชัดเจนแล้วก็จะแก้ไขปัญหาการปรองดองได้มันอยู่ที่นายกรัฐมนตรี ใช้อำนาจเหมือนกับพลเอกเปรมติณสูลานนท์นายกพลเอกเปรมท่านก็ไม่ได้ตั้งคณะกรรมการอะไรขึ้นมาเลยท่านก็ว่าของท่านเลย นะครับแล้วก็ใครจะมาก็มาออกยกแรกขึ้นมาเขาจะออกยก2แล้วออกยก3ขึ้นมาใครจะมาก็มาใครไม่มาก็แล้วไปนี่เกิดเป็นที่มาของการสลายการชุมนุม นะฮะการสลายการ วางอาวุธเป็นกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดมาก จนทำให้ผู้ก่อการร้ายเนี่ยนะครับคอมมิวนิสต์เนี่ยในการวางอาวุธ กลับมาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยทุกวันนี้กลุ่มคอมมิวนิสต์ยังโวยวายด้วยซ้ำไปว่าทำไมต้องวางอาวุธกันทำไมไม่สู้ต่อ ตอนนั้นท่านก็ให้ทั้งที่ดินทั้งเงินด้วย เอาสิ ที่เข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์นะฮะที่ออกมาจากป่าพรรคคอมมิวนิสต์ทุกวันนี้ก็ยังโวยวายกันผมไปดูคลิป ไปดูการข่าวแล้ว นะฮะเจริญวันนางงามมันก็ยังโวยวายกันนะฮะ กลุ่มที่เสียชีวิตไปธงจำศรีเจริญวันนางก็ยังโวยวายกันโวยวายกันว่าอะไร <coughs> นะโดยภาพรวมของคณะกรรมการเขาโวยวาย ว่าทำไมต้องวางอาวุธด้วยก็เพราะกลยุทธ์ที่สำคัญของพลเอกเปรมติณสูลานนท์นี่ไง นะฮะพอประกาศให้ทุกคนวางอาวุธแล้วมาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยนะฮะไม่มีการเอาผิดนะฮะให้กลับมาทำตนเป็นปกติได้พวกนี้ก็วางอาวุธนี่ นะครับอ้าวใครที่ลำบากยากแค้นก็มีที่ดินให้มีเงินให้ทำไมไม่วางอาวุธมาแต่คราวนี้มันมีคนที่เดือดร้อนคนที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการสลายสีเสื้อพรรคการเมืองคนเนี่ย รวมกันแล้วก็ประมาณ 3-4 กลุ่ม 3-4 กลุ่มรวมกันแล้วก็ไปถึง300 คนแล้วทำไมมันสลายมันง่ายจะตายนะใช้หลัก 66/23 แต่ไม่ได้หมายความว่าหลักการสลายสีการสลายกลุ่มนะแต่ไม่ใช่หมายว่าต้องนิรโทษกรรมคนละเรื่องผมเรียนย้ำหลายครั้ง กรณีนี้เนี่ยในภาคยุทธวิธีไม่จำเป็นต้องนิรโทษกรรมนะถ้าภายในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2560 รัฐบาลสามารถวางกฎเกณฑ์ในเรื่องของการทำ MOU ได้นะประกาศชัด ว่าใครเคยโดนคดี มาแล้วออกมานะแล้วก็มาสำนึกผิดรัฐบาลก็จะให้อภัยในการพักโทษมีระยะเวลา1ปี2ปี3ปี4ปี5ปีแล้วแต่ นะก็ถือว่าเป็นการพ้นผิดไปแต่ถ้ากระทำความผิดอีกก็เอาหลักฐานเนี่ย ไปเล่นงานจบว่าคุณสารภาพแล้ว นะและต่อมาก็จะมีกระบวนการอย่างอื่นที่ต้องทำร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นสภาปฏิรูปนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาร่างรัฐธรรมนูญซึ่งคนเหล่านี้ก็จะต้องมาทำหน้าที่เหล่านี้ในอนาคตก็จะเป็นการปรองดองฮะเป็นเกมบีบการปรองดองบีบการสลายสีเสื้อร่วมเข้าสู่การปฏิรูปประเทศเห็นไหมฮะเนี่ยคือกลยุทธ์ของมันมันเป็นกลยุทธ์ของมันก็ต้องเริ่มปรับที่คณะรัฐมนตรีก่อนปรับคณะรัฐมนตรีเสร็จสภาปฏิรูปสภาขับเคลื่อนไอ้สภาปฏิรูปเสร็จก็เข้าสู่สภาร่างรัฐธรรมนูญ นี่แหละ มันจะทำให้ประเทศกลับมาสงบสุขอีกครั้งหนึ่ง นะครับคนเหล่านี้ก็จะไม่ก่อความวุ่นวายจะไม่เรียกร้องการเลือกตั้งมันก็จะแก้ไขปัญหาระยะยาวไปได้ นะครับทุกคนเห็นด้วยละ เรื่องของการปรองดอง ทุกคนเห็นด้วยละเรื่องการสลายสีเสื้อ ความขัดแย้งที่ทะเลาะกันไปมาแทบไม่มีแล้วมีบ้างนิดน้อยไม่หนักแล้ว เพราะมันเข็ดขยาดเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เกิดขึ้นละ นะครับนั่นหมายความว่าไงนั่นหมายความว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่เขาเรียกว่าโอกาสทองแต่โอกาสทองจะมาจริงๆเนี่ยนะฮะรัฐบาลต้องทำให้เสร็จก่อนวันที่15 กุมภาพันธ์โอกาสทองก็คงจะมาหลังจากวันที่23 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปทุกอย่างภาพก็จะชัดขึ้นเห็นชัดขึ้นว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตและผมมั่นใจฮะการสลายสีเสื้อการปรองดองหรือกลยุทธ์ที่ชื่อว่ารู้รักสามัคคีซึ่งเป็นวัฒกรรมที่สำคัญของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่9นะฮะเป็นพระราชบัญญัติที่สำคัญ เป็นกลยุทธ์ที่สำคัญที่ผมเชื่อว่าใช้ได้ในยุคทุกยุคทุกสมัย ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมกัน ทำความดีเพื่อความดี ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ เปลี่ยนพื้นดินไทย ให้กลายเป็นสีทองสิ่งที่เคยหวัง ก็คงได้สมปองนับจากวันนี้เหมือนได้มี ไฟส่องทาง
เราคงมีใคร ที่คอยมาแสนนานมาพาก้าวผ่าน ให้ไทยพ้นภัย ใครที่หวงแหนแผ่นดินของคนไทย นำไทยให้เป็นแดนศิวิไลของคนไทยตลอดกาล
อยู่เมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเราอาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแต่บทสุดท้ายแห่งลมหายใจคือบ้านเรา เมื่อฟ้าวันใหม่ สดใสนวลผ่อง สาดแสงเรืองรอง ส่องมายังพื้นดิน หมู่มวลนกร่าเริงโผบิน ทำมาหากินทุกชีวิตบนพื้นดินมีความหวัง
มองบนท้องฟ้า ก็มีแต่แสงดาวสกาวงดงาม ในยามค่ำคืน เดินบนพื้นดิน ก็มีแต่ได้ยิน แต่คำว่ารัก รักกัน
อยู่เมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเราอาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแต่บทสุดท้ายแห่งลมหายใจคือบ้านเรา อยู่เมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทย มีแต่ความสุขและความเข้าใจ จะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเรา อาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใด ก็อาจสนุกไม่นานเท่าไร แผ่นดินสุดท้ายแดนศรีวิไล ประเทศไทย